สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดอยู่ในโลกมังกรจับมังกรมาเลี้ยงกันในตอนที่ 14 กันต่อนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะออกไปจับผึ้งกันต่อเนาะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไป craft ของกันต่อเลยจ้า เอาล่ะเจ้ามังกร วันนี้ต้องออกไปจับผึ้งกันอีกแล้วนะรู้ไหม ก็วันนี้นะคะพี่เคนเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาเล่นด้วยเนาะ เนื่องจากว่าใน map นะคะ เรามีการใส่ mod ลงไปเพิ่มเติมค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่เคนนะคะเขา crash แล้วก็แบบว่าไม่สามารถจะลิงก์เข้ามาใน map ได้นะคะไม่เป็นไร วันนี้เราก็เล่นคนเดียวไปก่อนเนาะ และนี่ก็คือฟาร์มผึ้งนะคะ ที่เราทำไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วเนาะที่เราออกไปจับผึ้งกันนะคะ แต่ว่า mod ตัวนั้นมัน bug ค่ะ มันไม่สามารถจะออกรวงผึ้งที่เป็นแร่ต่างๆ มาให้เราได้นะคะ ก็จะได้เฉพาะรวงผึ้งธรรมดาแล้วก็น้ำผึ้งธรรมดาเท่านั้นนะคะ และนี่ก็คือของทั้งหมดค่ะที่เราเตรียมไว้จะ craft ของในวันนี้นะคะ ก็จะใช้คร่าวๆแค่นี้กันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม craft ของกันเลยดีกว่าค่ะ อันแรกนะคะต้องใช้เป็นพวกกระจกเนาะ เราจะเอามา craft แบบนี้ฟึบแล้วก็วางแบบนี้ค่ะ เราจะได้เป็นขวดแก้วนะคะ ที่ไว้สำหรับจับผึ้งกันค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะออกไปจับผึ้งตัวใหม่ๆกันเนาะ โอเคน่าจะได้แค่ 16 อันนะคะ ต่อไปก็ใส่รังผึ้งเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหญ้านะคะ เราใช้กรรไกรตัดมาเนาะ เราก็จะได้รังผึ้งเทียมนะคะ ที่เป็น type 1มานะคะ ก็จะเป็นขั้นแรกเนาะ ก็รู้สึกว่าอันนี้จะถูกที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปใส่แท่งเหล็กลงไปค่ะ แล้วก็กระป๋องเหล็กนะคะ แล้วก็ต่อไปใส่ piston ค่ะ แล้วตามด้วยหินเรียบนะคะ เราจะได้เป็นเครื่องสกัดรวงผึ้งออกมานะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราใส่บล็อกเหล็กลงไป แล้วก็ตามด้วยแท่งเหล็กนะคะ แบบนี้นะ ชึบพึบ แล้วก็ตามด้วยผง redstone ค่ะ1อัน ต่อไปก็ใส่ถังเหล็กลงไปแบบนี้นะคะ แล้วตามด้วยกระจกตรงกลางค่ะ แล้วก็ตามด้วยรั้วเหล็กนะคะ เราก็จะได้มาเป็นเครื่องปั่นไฟน้ำผึ้งออกมานะคะ แล้วก็2อันนี้ต้องใช้คู่กันเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นไม้ตักรวงผึ้งนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็สามารถจะตัดรวงผึ้งให้เราได้นะคะ เอาล่ะ ได้มาแล้ว ต่อไปก็ใส่เป็นเหล็กแท่งเข้าไปเหมือนเดิมอีกค่ะ แบบนี้นะ ฟึบชึบ แล้วก็ตามด้วยแคมป์ไฟค่ะ เราจะได้เป็นคล้ายๆกับกระป๋องสเปรย์รมควันนะคะ แล้วก็ใส่หนังสัตว์ลงไปครับแบบนี้เนาะ จะได้คล้ายๆกับถุงหนังมานะคะ พอเอาไป craft รวมกันเนี่ย ก็จะเป็นกระป๋องสเปรย์รมควันผึ้งค่ะ ให้ผึ้งมันเมาเนาะ เราถึงจะเก็บเกี่ยวรวงผึ้งได้นะคะ เราจะวางเครื่องไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นเครื่องสกัดรวงผึ้งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องส่งกระแสพลังงานค่ะ เราจะวางไว้คู่กันติดกันแบบนี้นะคะ เอาล่ะ แต่ว่าต้องมีน้ำผึ้งนะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นพลังงานค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปทีเนี่ยเราค่อยมาใช้กันเนาะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องออกไปจับผึ้งกันก่อน แต่ว่าของยังไม่พอเลยอะเราก็จะหยิบเป็นพวก Nether Glow มาก่อนเนาะ อันนี้เป็นอาหารให้ผึ้งได้นะคะ โอเค เราจะขี่มังกรไปด้วยนะไปเจ้ามังกรม่วง ไปได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่มังกรแดงแล้วนะ กลายเป็นมังกรม่วงไปแล้ว มังกรมันม่วง <laughs> โอเค ไปกันเลย วู้ฮู้เดี๋ยวเรานะคะก็จะไป biome Plains กันเนาะ ซึ่งผึ้งที่เราจะไปจับในตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการอัปเดต mod ผึ้งใหม่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่อ้อมเนี่ยลองอัปเดตผึ้งแล้วเนาะ มันทำให้โปรแกรม crash นะคะ เราเลยกลับมาใช้ในเวอร์ชั่นเก่ากันไปก่อนเนาะ จริงๆแล้วในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเขาก็จะมีผึ้งแบบเยอะแยะมากเลยค่ะ ก็แบบว่าน่าจะมีผึ้งแร่เนี่ยหลากหลายสายพันธุ์มากเลยเนาะ พอมัน crash เนี่ยมันก็เลยต้องกลับมาใช้เวอร์ชั่นเก่าเนี่ยเศร้าจุง ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้แร่ตัวหลักๆนะคะมาใช้กันนะคะเฮ้ยเราเจอรังผึ้งธรรมชาติแสดงว่าจะต้องมีผึ้งอยู่แถวนี้แถวนี้นะคะก็จะเป็น biome plants ค่ะก็จะมีผึ้งอยู่เยอะเลยนะคะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยเนาะแต่ว่ามันยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าใช่ไหมมันก็อาจจะแบบว่ายังไม่มีผึ้งแร่นะคะที่เยอะสักเท่าไหร่เนาะวิเจอแล้วผึ้งแปลกๆมันคือผึ้งอีกอย่างเนี่ย ท่าทางมันจะเปลี่ยนสีได้นะเนี่ยต้องลองจับดูก็จะใช้ขวดแก้วจับนะคะ เฮ้ยเป็นผึ้ง RGB หรอมันคือผึ้งอะไรนะจับเก็บไปก่อนนะคะเผื่อว่าจะมีประโยชน์แล้วก็อันนี้ล่ะหน้าตาเหมือนซอมบี้เลยอ่ะเฮ้ย <laughs> มันคือผึ้งซอมบี้แน่ๆเลยนั่นไงมันคือผึ้งซอมบี้ค่ะเก็บไปก่อนเนาะน่าจะให้ทรัพยากรที่เราต้องการอยู่พอดีเลยนะคะเฮ้ยตัวนี้ล่ะเฮ้ยมันตัวเดียวกันนี่นะน่าจะเป็นตัวซ้ำเนาะเราต้องประหยัดโหลแก้วไว้ก่อนนะคะเพราะว่าโหลแก้วเรามีมาจำกัดเนาะหวัดดีคุณพ่อค้าเล่เห็นผึ้งหรือเปล่าเฮ้ยถ้ามีเงินให้ฉันฉันก็จะบอกหรอกนะเฮ้ยพ่อค้าหน้าเลือด <laughs> เราไปดูโซนทางด้านนู้นบ้างดีกว่านะคะอ๋อเจ้าแก้วมังกรเอ้ยพ่อแม่นายไม่อยู่หรอเอ้ยอย่าไปบอกพ่อแม่นายนะว่าเราอยู่แถวเนี้ยเฮ้ยแถวนี้มันโซน jungle นี่นะมันจะมีผึ้งที่เราต้องการบ้างหรือเปล่าเนี่ยอย่างน้อยขอผึ้งแร่สักตัวสองตัวก็ยังดีนะเฮ้ยเจอแล้วผึ้งแร่ทำไมหัวมันเป็นหัวโมฮอคอย่างนั้นน่ะเฮ้ยหัวมันแปลกๆอะเนี่ยเฮ้ยเป็นผึ้งแร่จริงๆด้วยอ่ะผึ้งอะไรเนี่ยอ๋อเป็นผึ้ง diamond ค่ะเฮ้ยมีอีกปะเนี่ยเฮ้เราจะสามารถผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ได้หรือเปล่านะเพราะว่า mod ตัวนี้นะคะรู้สึกว่าพอเขาอัปเดตแล้วเนี่ยมันจะสามารถผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์กันได้เนาะแต่ว่าอันนี้เวอร์ชันเก่าเนาะมันก็แบบยังอาจจะผสมพันธุ์ได้ไม่แบบว่าไม่ครบทุกตัวนะคะผึ้ง skeleton คิดว่าต้องเดินสำรวจอีกนิดนึงดีกว่านะไม่มีลูกน้องมาด้วยนี่มันแบบว่าลำบากจุงเบยเฮ้ยเจอผึ้ง diamond อีกแล้วโอ้ ผึ้งถ่านหินผึ้งเหล็กอ๋อได้หลายอันเลยโอเคเก็บไปก่อนเนาะได้ผึ้ง diamond มา2ตัวแล้วค่ะอันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะเราจะมาดูแถวนี้เราเห็นอะไรแวบๆเฮ้ยผึ้งอีกตัวหนึ่งเป็นผึ้งอะไรกันนะเอ้ยตามไม่ทันเจ้าผึ้งน้อยรอก่อนเดี๋ยวก่อนมันต้องขึ้นทางนี้ <laughs> มันไม่ค่อยจะสนใจดอกไม้ซะด้วยสิโอเคไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้น่าจะเร็วสุดนะเนี่ยเฮ้ยนั่นไงอยู่นั่นอยู่นั่นเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีมาทางนี้ฉันต้องการทรัพยากรจากตัวนาย โอ้เราจะได้ทำฟาร์มแร่นะคะจากผึ้งได้แล้วค่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีทรัพยากรแร่ต่างๆใช้กันเลยเนาะเอาล่ะเราเจออีกตัวหนึ่งแล้วท่าทางจะเป็นผึ้งเหล็กนะคะ เอาล่ะได้มาอีกแล้วจะผึ้งหัวมาฮอกเหล็กแล้วก็มีอีกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้อเดี๋ยวกันจะมังกรแก้วมังกร <laughs> พ่อแม่มันหลับอยู่โอ้ต้องรีบไปแล้วเราเดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่ามันตื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้มีหวังเล่น่าดูเลยอ่ะอุ้ยเจออีกตัวหนึ่งเฮ้ไม่เอาดีกว่าประหยัดขวดโหลแก้วไว้ก่อนดีกว่าเนาะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆพักพวกเดี๋ยวก่อนวันนี้ไม่ได้มาจับนายนะ โห อันนี้ผึ้งอะไรสีเหลืองๆเนี่ย ลองจับดูดิ น่าจะเป็นอ๋อนี่ไงคะผึ้งทองผึ้งทองคำค่ะ โอเคได้ผึ้งทองคำมาละ อันนี้ล่ะ ต้องเป็นผึ้ง lapis แน่ๆเลยอ่ะไหนลองจับดิฮึบ ใช่ปะอ๋อ เป็นผึ้ง lapis อ๋อแล้วนั่นล่ะ อ๋อ เป็นผึ้ง redstone โอเค จับมาได้ละ โอเค ตอนนี้เราก็จะมีพวกแร่ต่างๆ ใช้บ้างแล้วเนาะ เฮ้ย ข้างหน้า จะมีอีกเปล่าเนี่ย เฮ้ย เห็นหลายตัวนะ เห็นนะ อ๋อ ผึ้ง emerald แน่เลยอ่ะ เขียวๆแบบเนี้ย อ๋อ นั่นคือผึ้งมรกตใช่ไหมโอเคถ้างั้นนั่นก็เสร็จฉันแล้วล่ะ โอเคค่ะ ได้ผึ้ง emerald เนี่ยมา2ตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยไปผสมพันธุ์กันนะคะ แล้วก็ตรงนั้นล่ะ เฮ้ย ผึ้ง lapis ถ้าแบบว่าสามารถเก็บมาได้เป็นคู่มันก็จะดีเนาะ เพราะว่ามันสามารถจะผสมพันธุ์กันได้นะคะฮะละ ข้างหน้า เอาอีกดีไหมเนี่ย เอ้ย โอเค ตอนนี้นะคะ ขวดหลงเราหมดแล้วค่ะวันหลังค่อยมาจับทีหลังเนาะ ถ้าเรามีเวลานะคะ เอาล่ะ เจ้ามังกรแดง <laughs> เจ้ามังกรมันม่วง ได้เวลากลับบ้านแล้ว เฮ้ย ไปทักทายพรรคพวกหน่อยไหมฟู <laughs> โอ้ย ร้อนปะเนี่ย อ๋อ ท่าทางจะแบบว่าหนาวใช่เปล่า เอาล่ะ ฉันจะย่างสดนาย <laughs> โอ้นายเก่งมากเลย เจ้ามังกรมันม่วง <laughs> โอเค กลับบ้านกันได้แล้วจ้า เดี๋ยวต้องรีบกลับไปผสมพันธุ์ผึ้งกันก่อนเนาะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ ฮ่ากินมาดามหามชื่นใจ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ล่อนถึงบ้านกันละจอดตรงนี้ก่อนเนาะ ดีมากเจ้ามังกรน้อย ทำงานได้ดีมาก โอเค แล้วก็อย่าไปซนที่ไหนล่ะ ฟึบ เก็บในโปเกบอลดีกว่านะ <laughs> เริ่มหิวอีกแล้ว อ๋อ นี่ไงคะ นี่ เราทำฟาร์มผึ้งไว้อีกแบบนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผึ้งธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเลี้ยงไว้นะคะ โอเคค่ะ ส่วนในรังนะคะ เราสามารถคลิกดูได้ มันก็จะ drop เป็นพวกรวงผึ้งกับน้ำผึ้งมาให้แล้วนะคะ เราก็จะใช้พวกน้ำผึ้งนี่แหละไปเป็นพลังงานต่อค่ะ แต่ว่าเรายังมีอีกฟาร์มหนึ่งทางด้านขวามือของเราค่ะ นี่ไง ฟาร์มผึ้งที่เราทำไว้ตั้งแต่แบบว่าครั้งเก่าๆนะคะ เราได้น้ำผึ้งมาละ ได้พลังงานแล้วแหละวันนี้เราจะเก็บมาให้หมดเลยเนาะ เรียบร้อย ให้ไปดูดิว่ามันใช้งานยังไงกันนะ โอเค ตอนนี้เราต้องปล่อยผึ้งกันก่อนนะคะ มาทดลองกันก่อนเนาะว่ามันจะแบบว่า bug หรือเปล่านะ ขอให้อย่า bug เลยนะเนี่ย เพราะมันเป็นเวอร์ชั่นเก่าใช่ไหม กะว่าจะลองปล่อยผึ้งนะคะ ที่มันเป็นตัว skeleton ก่อนเนาะ แล้วก็ปล่อยผึ้งถ่านหินนะคะ เอาละเราก็จะปล่อยผึ้ง crow กับ skeleton ค่ะ แล้วลองผสมพันธุ์กันดูเนาะ ให้มันกินดอกไม้นะคะ เอาละเจ้าผึ้งน้อย มาเลยมาเร็ว มากินดอกไม้เร็วอะไรอย่างนั้น โอเคอีกตัวหนึ่ง แล้วเขาก็เคมีตรงกัน จุ๊บๆแต่งงานกัน ออกมาเป็น เฮ้ยผึ้ง wither เหรอ เอ้ยไม่ใช่ผึ้ง diamond เหรอ เอ้านึกว่าเป็นผึ้ง diamond กลายเป็นผึ้ง wither ซะงั้นน่ะ แต่เวลาอย่างน้อย wither มันก็เป็นของแปลกดีนะ <laughs> โอเคค่ะ มันก็คือผึ้ง wither จริงๆด้วยนะคะ แต่ว่าเขายังไม่โตเนาะ โอเคเราเวลาก่อนนะเราเวลา แล้วก็เรามาอีกฟาร์มนึงดีกว่าค่ะ อันนี้ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยผึ้งนะคะ ที่เป็นผึ้ง emerald ดีกว่าเนาะ ลองดูนะคะ เรามาผสมพันธุ์กันดู โอเคค่ะ emerald กับ emerald นะคะผสมพันธุ์กัน เราจะให้ดอกไม้เขากิน เขาก็แต่งงานกันเนาะ ออกมาแล้วค่ะ ลูกมาเป็นผึ้ง emerald เหมือนกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นสูตรพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ เราต้องการให้เขาเข้าไปทำรังค่ะ เพราะว่าเราต้องการรวงผึ้ง emerald จากเขานะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวกันนะ รอเวลาก่อน ตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวเราไปนอนพักกันก่อนดีกว่านะ ขอเวลานอกนอนแป๊บนะ <laughs> โอเค เช้าอีกวันนึงแล้วค่ะ เราจะลองเอาเนื้อเน่านะคะ ไปให้เจ้าผึ้ง Wither กินเนาะ มาแล้ว เจ้า Wither น้อย มาเร็วมาเร็ว ไหนชอบกินเนื้อเน่าไม่ใช่หรอ เราสามารถให้เนื้อเน่ากับเจ้าผึ้ง Wither ได้นะคะ โอ้โตแล้วโตแล้ว ค่อยๆโตแล้ว <laughs> ตอนนี้น้ำผึ้งเต็มรังอะค่ะ เราลองรมควันกันดูเนาะ ก็จะใช้กระป๋องรมควันนะคะ นี่ฟืดฟืดฉีดเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวกันนะ ไม่ใช่แค่ผึ้งที่เมานะคนก็เมา โอ <laughs> เค ตอนนี้ต้องรมควันก่อนนะ ให้ผึ้งมันออกมาก่อน <laughs> ให้ผึ้งมันเมาก่อนค่ะ คนก็เมาด้วย แกปเปอร์เนี่ย เก็บเกี่ยวต่อได้นะคะควันขโมงชงเชงเลย ได้มาแล้วเราได้ทรัพยากรแร่มาแล้วค่ะ ก็จะเป็นพวกรวงผึ้งต่างๆนะคะ ก็จะเป็นพวกรวงผึ้งถ่านหินนะคะ แล้วก็รวงผึ้ง skeleton เนาะ เดี๋ยวเรามาลองสกัดกันต่อดีกว่าเนาะ เอาละค่ะ มาลองกับเจ้าเครื่องนี้กันดีกว่านะ ก็จะต้องมีพลังงานก่อนใช่ไหมต้องใส่น้ำผึ้งเข้าไปแบบนี้ค่ะ ในเครื่องปั่นไฟเนาะ น้ำผึ้งก็จะทำงานนะคะ กลั่นน้ำผึ้งออกมาค่ะ แล้วพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็จะเริ่มทำงานนะคะโอ้หลอดสีแดงเริ่มขึ้นแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้รู้สึกว่าใช้น้ำผึ้งเยอะมากๆเลยเนี่ยโอ้เปลืองน้ำผึ้งน่าดูเลยอะโอเคค่ะ แล้วก็สำหรับเครื่องสกัดรวงผึ้งนะคะ เราจะลองแบบว่าใส่รวงผึ้ง skeleton ลงไปนะ แล้วก็ทางด้านซ้ายนะคะ ต้องใส่เป็นขวดแก้วเปล่าๆลงไปนะคะ มันก็จะค่อยๆกรองออกมานะคะ ค่อยๆสกัดออกมาเนาะอ๋อรวงผึ้ง skeleton ค่ะ จะได้ออกมาเป็น bone นะคะ แล้วก็ได้ขี้ผึ้งด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่าขี้ผึ้งเนี่ยสามารถจะไปทำอะไรได้บ้างนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยจะ bone เนี่ยไปทำ bone meal ได้ แล้วก็จะมีปุ๋ยใช้แบบฟรีๆมาเลยเนาะโอ้แล้วมันเป็นผึ้งที่แบบว่าคุ้มค่าจริงๆนะเนี่ย แล้วก็ต่อไปค่ะ เจ้ารวงผึ้งถ่านหินนะคะ มันก็จะ drop เป็น coal กับขี้ผึ้งมาให้เนาะ เอ้ย ถ้างั้นก็ได้ทอสฟรีดิ ได้เชื้อเพลิงฟรีดิ โอเค เก็บไว้ก่อนเนาะ โอ้ คุ้มค่าจริงเลย ได้ของดีจริงนะเนี่ย โอเค แล้วก็อีกรังนึงล่ะ ไหนดิ ต้องรมควันก่อนเนาะ <laughs> โอ้ มันต้องขมงชงเชงขนาดนี้เหรอเนี่ย โอ้ย นี่มันจะรมควันหรือมันจะย่างสดเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ อันนี้เราได้เป็นรวงผึ้ง emerald มาเนาะ เดี๋ยวเราลองไปสกัดกันดูนะคะ อย่างน้อยเนี่ยไม่ได้ครบทุกแร่แต่ว่าได้แร่หลักๆ ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ก็โอเคแล้วแหละ โอเคค่ะ แล้วก็จะเอาแร่ emerald นะคะ เข้าไปสกัดแบบนี้ เอาละออกมาแล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เป็นแร่ emerald มาแล้วค่ะอ๋อมีเงินไปช้อปปิ้งแล้วอ๋ออย่างนี้แบบว่าล่ำซ้ำแน่เลย โอเคค่ะ แล้วก็ได้น้ำผึ้งมาด้วยเนาะ แล้วก็ได้ขี้ผึ้งมาด้วยนะคะ เอาล่ะให้ก็เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้ถือว่าแบบว่าใช้ประโยชน์ได้เนาะ ต่อไปก็ใส่พลังงานเข้าไปเพิ่มค่ะ อ๋อ ก็ดีนะเนี่ย ทำแบบรีไซเคิลก็ได้นะเนี่ย ฮ่า อีกรังนึงก็เต็มอีกแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรีบรมควัน แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบตัดผึ้งมากันเนาะ ตัดรวงผึ้งนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ใจเย็น เอ้ยนายไม่เมาบ้างเหรอเนี่ย <laughs> ลองผสมพันธุ์อีกทีนึงเนาะ เผื่อว่าจะออกเป็น diamond ปะเอ้ยออกมาเป็น wither อีกแล้วเหรอ เฮ้ยนึกว่าออกเป็น diamond น่ะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยแล้วก็มีแบบว่าพวกผึ้ง diamond แล้วเนาะ เอาล่ะ ไงจ้าเด็กๆเป็นไง <laughs> อยู่กัน3ตัวโอเคเปล่า เอาละค่ะ แล้วก็จะเก็บเจ้าผึ้ง emerald เนี่ยเข้าในขวดโหลแก้วกันก่อนเนาะ เพราะว่าจะลองปล่อยผึ้งตัวอื่นนะคะ มาลองดูนะคะ โอเค เรียบร้อย3ตัวละ แล้วก็เดี๋ยวเราลองปล่อยผึ้ง diamond ออกมากันดีกว่านะคะ เอาล่ะ มี diamond มา2ตัวพอดีเลยค่ะ แล้วก็ลมควันก่อนเนาะ ออกมาเนี่ยเรา เอ้ยไหนจะเข้าไปทำไมเนี่ย <laughs> นายยังไม่ได้แต่งงานกันเลย ออกมาเร็ว เอ้ย ออกมาดิ เข้าไปทำไมเนี่ย เฮ้ย ออกมา <laughs> เอามาเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวรอให้น้องออกมาก่อนเนาะ เฮ้ย ออกมาเร็วดิ นี่แบบว่าลมควันแล้วนะเนี่ย นายไม่สำลักควันมั้งเหรอ คนลมควันเนี่ยจะสำลักควันอยู่แล้ว เอาออกมาแล้วค่ะ เจ้าผึ้งเพชรเนี่ย มันก็จะกินพวกแร่นะคะ เป็นอาหารหลักของมันเลยเนาะ เอาล่ะ แต่งงานกันแล้ว <laughs> ลูกออกมาเป็นผึ้งน้อยเพชรค่ะตอนนี้เราก็มีผึ้ง diamond นะคะ อยู่3ตัวแล้วแหละ ถ้าต้องการให้มันโตนะคะ เราก็ให้แร่มันกินนะคะ แต่ต้องเป็นแร่บล็อกนะคะ โอเค รู้สึกว่าจะกินดุมากเลยเนี่ย <laughs> นายนี่กินเปลืองมากเลยเนี่ย เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ผึ้ง diamond ของเราเนี่ยก็โตเต็มวัยแล้วเนาะ มีทั้งหมด3ตัวนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำผึ้งเต็มรังอีกแล้ว พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้ว โอเค ต้องลมควันก่อนเนาะอ๋อ ควันขโมงละ เรียบร้อย ได้แล้วค่ะ ได้รวงผึ้งมาแล้ว ขอบใจนะ โอ้ ตอนนี้เราได้รวงผึ้ง diamond มาแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวลองใส่ดูดิ เราก็เอารวงผึ้ง diamond นะคะ เข้าไปสกัดค่ะ น่าจะได้ออกมาเป็นเม็ด diamond เลยเนาะ ทันแน่ ได้ออกมาเป็นเพชร diamond จริงๆค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะเนี่ย แล้วก็ได้ขี้ผึ้งมาด้วยเป็นของแถม <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มนอกรอบอีกทีนึงเนาะ เอาละค่ะ แล้วก็อยู่ในโลกของมังกรเนี่ยมาจับผึ้งกันไว้แค่นี้กันนะ ถ้าใครชอบผึ้งแร่ต่างๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ อันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย